หนึ่งสิ่งครับสำหรับคนที่ขับรถแล้วต้องมีนะครับในท้องถนนนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเบิร์ตเองนะฮะก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับมาฝากกับทุกๆคนนะครับหนึ่งสิ่งนั้นคือคืออะไรครับ คือคิดบวกครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างในเวลาขับรถนะครับ คุณต้องเป็นสุภาพบุรุษเสมอนะครับในการขับรถในท้องถนนนะคุณต้องมีน้ำใจนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจว่าคุณจะขับรถแบบไหนนะฮะคุณต้อง สำนึกเลยว่าคุณต้องคิดเลยว่าคุณต้องมีน้ำใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คิดบวกครับ เวลาเขาแซงหรือปาดหน้าอะไรไปเนี่ย คุณอย่าไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปไปว่าเขานะครับ เพราะว่าพอเราว่าไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ยินนะครับ คนในรถกับตัวเราเองที่ได้ยินนะครับ ดังนั้นนะฮะเวลาขับรถนะครับ คุณต้อง คิดบวกเขาไว้นะครับเขาอาจจะรีบ หรือว่าเขาอาจจะมีธุระหรือว่าญาติเขาป่วยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเนี่ยแหละฮะหนึ่งสิ่งที่คนที่ขับรถนะฮะอย่างเรานะฮะใช้ท้องถนนนะครับเป็นหลักนะครับ ต้องมีนะครับก็คือคิดบวกไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะฮะหรือว่าไปห้างนะครับ คุณคิดไปเลยครับว่าพลังคิดบวกว่าต้องมีที่จอดนะครับ บางคนนะครับ โอ้โห ไปห้างแล้วแบบว่าคิดลบยังไงครับ คิดลบว่าโอ้ไม่มีที่จอดแน่ๆเลยไม่อยากไปนะ คุณเลิกไปเลยนะครับ เลิกความคิดนี้ไปเลยนะ คุณต้องคิดว่าฉันมีที่จอด ฉันโชคดีเสมอ ฉันต้องมีที่จอดให้ได้ ฉันมีที่จอดที่ดี คิดอย่างนี้แล้วจะมีที่จอดครับ พลังจิตใต้สำนึกของเรานะฮะ มันจะสั่ง มันจะจิต มันจะสั่งการให้เรานะ มีที่จอดที่ดีๆ แล้วก็ที่จอดสำหรับคุณนะครับ คุณเอา ข้อนี้นะฮะไปใช้ได้เลยครับ ง่าย ๆนะครับ ผมว่าทุกคน เอาไปใช้ได้อยู่แล้วล่ะนะฮะ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ ผมเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับ บ๊ายบาย